อ่ะเข้มหัสวีร์วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางมอธุรกิจบัณฑิตเป็นอะไรยังไงบ้างเลยครับ
ครับ ครับผมก็มาแนะนำนะครับผมให้กับน้องๆที่กำลังมองหามหาวิทยาลัยที่กำลังจะตอบโจทย์ให้กับน้องๆที่เพิ่งจบ แล้วก็อยากจะหาสายงานหรือสายอาชีพหรือสายการเรียนที่ตรงจุดครับมาแนะนำให้
อืม อย่างวันนี้เรามาทำอะไรเชิญชวนน้องๆมาร่วมเรียนคณะที่เราเรียนอยู่หรืออะไรไงครับ
จริงๆแล้วธุรกิจบัณฑิตเป็นมหาลัยที่หลักสูตรค่อนข้างครบหมดเลย และเราเรียนนิเทศภาพยนตร์ด้วยก็เลยอยากจะนำความรู้จากที่เราได้เรียนรู้ในมหาลัยมาแนะนำให้น้องๆครับ
อืมเรามาเชิญชวนน้องๆว่าอะไรยังไงที่นี่มันมีคณะหลากหลายหรืออะไรไงเข้มสำหรับมอธุรกิจบัณฑิตของเรา
ครับ ใช่ครับที่นี่มีคณะให้เลือกเยอะมากๆนะครับใครที่มีความฝันอยากจะไปตรงไหนอยากจะเรียนรู้ในส่วนภาควิชาไหนก็สามารถเข้ามาได้เลย
อืม
แล้วก็แนะนำนิเทศภาพยนตร์หรือว่านิเทศศาสตร์ครับผม
อืมเอาฝากเชิญชวนน้องๆแบบอีกทีหนึ่งครับกับมอธุรกิจบัณฑิต
ครับ ใครที่กำลังมองหามหาวิทยาลัยที่จะตอบโจทย์ให้กับน้องๆที่กำลังมองหามหาลัยอยู่นะครับผมอยากจะแนะนำธุรกิจบัณฑิตครับรับรองได้เลยว่ามีครบหลักสูตรมากๆครับ
อืมสำหรับของเราตอนนี้ใกล้จบแล้วเข้มหรือยังไงหรือกี่ตัวอ๋อปีสี่แล้วอ๋อ
ครับ ปีสี่แล้วครับใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วกำลังเร่งกัน
ยังไงบ้างมัน
เร่งกันแบบจ้าละวันเลยครับ
เออเรียกว่าต้องทุ่มเทเพื่อจะให้จบรับปริญญาพร้อมกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ไหมอืมตอนนี้เราเรียนหนักอะไรขนาดไหนครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ หนักครับแต่ช่วงนี้ก็เรียนที่บ้าน
อืม ออนไลน์เหรอเธอ
<laughs> เรียนที่บ้าน โชคดีหน่อยแต่ก็มีเข้าไปเช็คชื่อแล้วก็พูดคุยกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดถ่ายละครด้วยก็มาตั้งใจในเรื่องของการเรียนเพิ่มขึ้นครับ
อืม เออ ที่จริงมันถือว่าหนักไหมตอนนี้เข้มก็มีงานแบบเออรุมต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยกับการเรียนเรา
ผมโชคดีที่ทั้งในเรื่องมหาลัยแล้วก็ในเรื่องของสายงานที่เราทำอยู่เขาเข้าใจเรา
อืม
แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของช่วงการเรียนอยู่อย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะหนักในเรื่องของการแบ่งเวลาครับผมทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็ในเรื่องของการทำงานครับ
อืม อืมอันนี้เราได้ทุนด้วย
ได้ครับได้ด้วย
เออยังไงบ้างภาคภูมิใจหรืออะไรขนาดไหนกับเออได้ทุนเรียนที่มอนี้ก็
ก็ต้องทำให้หนักกว่าเดิมอีกครับ <laughs> ทำให้หนักกว่าเดิม
อืม เอ อ
มันกดดันนิดนึงไหม
เดี๋ยวต้อง
เออกดดันไหม
ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ได้ไม่เยอะ
เออก็คือแบบทุ่มสุดๆคือแบ่งเวลาได้ชัดเจนระหว่างเรียนกับทำงานมันไม่ได้ตีกันหรือชน
สุดๆไม่ครับไม่ครับพอดีเหมาะเจาะกันทุกอย่างลงตัวทุกอย่างครับยังไม่มีอะไรที่มาทำให้เราลำบากใจจนถึงแบบขั้นเครียด
อืม
แบ่งได้พอดีครับ
เออไม่ชนเนาะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
เออเอาเขยบ้านไร่นี่คือยังไงเบรกหรืออะไรเข้ม
ช่วงนี้ก็ เบรกไปก่อน
เออ
เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็อยากจะให้คือหลายๆคนก็มีความกลัวเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เบรกไปก่อนแล้วก็รอช่วงจังหวะที่ดีขึ้นแล้วเราจะกลับมาทำงานกันอย่างเต็มสูบหรือว่าเต็มรูปแบบครับ
อืมก่อนหน้านี้เหมือนถามมุกก็บอกว่าสามได้ถ่ายได้ประมาณ4 คิว5 คิวประมาณนี้อืม
ใช่ครับประมาณนี้เองแต่ก็เป็นซีนที่แบบว่าสนุกสนานเป็นซีน comedy ที่เราสามารถแต่งเติมในตัว character ของเราได้เยอะมาก4 คิวเป็น4คิว
อืม
ที่สนุกมากครับ
อืม
เพราะว่าแต่ละที่มันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆครับ
เคมีความฟินความจิ้นก็คือเต็มร้อยสำหรับคู่เราเข้มมุกมุกเข้ม
ครับ สนุกสนานครับรับรองได้สนุกสนานจริงๆ comedy ทุกคนต้องรอดูเรื่องนี้ครับ
เออนอกจาก comedy มันมีอย่างอื่นแทรกเข้าไปไหมหรือว่ามันมีแต่ comedy ล้วนหรือมีดราม่ามีนู่นนี่นั่นให้
มี ค่อนข้างที่จะครบครับทั้ง comedy ดราม่ามีในเรื่องของสอดแทรกในเรื่องของแง่คิดต่างๆในละครของเราว่าในเรื่องของการแบ่งชนชั้นวรรณะ
อืม
มีสอดแทรกเข้ามาเรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้ดูครับ
มันจะทันเอาแน่ไหมเหมือนว่าเป็นละครของปีล็อตแรกของปีต้นปีนี้เลยปีเนี้ยมันจะทัน on ไหมเข้มหรือต้องเลื่อนเข้าไปอีก
ต้องอยู่ที่การจัด
คิดว่า เออ
ของผู้ใหญ่เรื่องนี้ผมยังไม่รู้เลยครับ
เออก็เห็นเหมือนเขาว่าจะเป็นแบบเริ่มปล่อยอะไรมาแล้วเป็นล็อตใหม่ของต้นปีเลยปีนี้เลย เคยบ้านไร่
ยังอยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่ครับ
เออ ก็
จริงๆ อ่ะถ้าตามกำหนดก็คือจะถ่ายทำถ้าช่วงเนี้ยจะถ่ายถึงซีนที่เท่าไหร่ละคิวที่เท่าไหร่
ถ้าตามกำหนดเหรอครับ
ใช่ใช่มีไหม
อืม
ถ้าถ่ายปกติ
ถ้าไม่เบรกอืม
อืม
ถ้าไม่เบรกก็น่าจะได้เยอะแล้วครับน่าจะ7
อืม
ถึง 10 คิวได้แล้วครับ ถ้าเกิดถ่ายปกตินะแต่ช่วงนี้ก็ชะลอไปก่อนครับ
อืม อืม เออมุกเมิกอะไรเรายังไงในเรื่องโอเคไหม
โอ้โหแพรวๆครับแพรวๆมาก เป็นผู้ชายที่แบบว่า มีมิติค่อนข้างเยอะในตัวละครมีเยอะมากๆไม่ว่าจะเอาจริงเอาจังก็ได้หรือจะก่อกวนแม่ยายก็ได้ จะแกล้งทุกคนมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดูแล้วทุกคนจะได้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งในตัวละครที่ผมได้ดูแลอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมมันมีหลุดหรือนอกบทไปประมาณนึงเยอะเหรอเนาะ
เยอะ <laughs> เยอะเยอะมากไม่ได้อยู่ในบทก็เยอะเหมือนกัน
ทำไมรู้แบบว่าเออเข้มจะหลุดหลุดหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยนอกบท
ใช่ครับแล้วก็ในแต่ละฉากที่มัน เสี่ยงๆเราก็อยากเล่นเอง
เออ
อย่างเกาะลงเกาะรถอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเล่นเองเพราะว่ามันเป็นซีนที่มันต้องเป็นเราอ่ะ
รอ อืม
ใช่
เราไม่ได้หมายไม่หวั่นว่ามันจะเกิดแบบอันตรายหรืออะไรอย่างงี้ขอเล่นเองเลย
จริงๆที่กองเขามี safety ให้ค่อนข้างดีครับดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
save ข้อศอก save เข่า save ร่างกายอย่างเงี้ยครับมีค่อนข้างบล็อกไว้เยอะ
อืม อืมก็คือเต็มที่ทุ่มสุดตัวกับเขยบ้านไร่เนาะ
ทุ่มสุดตัวครับ ครับผมทุกเรื่องนั่นแหละครับที่ผมได้รับเล่นผมก็ทุ่มหมดขอให้เราได้เล่น
อืม อ๋อ เอาเรื่องนี้ก่อน อืม เออที่จริงเรา
เราสนุกกับการทำงานของเราอย่างเงี้ย
เออ เรามีอยู่เรื่องเดียวไหมเข้มตอนนี้หรือมีเรื่อง
ตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับเผาขนก็จะเป็นแอคชั่นเลยครับ
เออ เออต่างจากเขยบ้านไร่เลย
โอ้โหบู๊ระห่ำครับแต่ก็จะเป็นคุณอาทองก้อนอยากจะให้เป็นรูปแบบใหม่ในเรื่องของการบู๊อะไรเงี้ยครับก็จะบู๊ในเมือง
เออ อืม
ทุกคนก็จะหลุดออกจากป่ามาอยู่ในเมืองแล้วครับ
อันนี้ของโคลิเซียม
ของโคลิเซียมครับ
เออยังไงงานแบบว่ามีเหมือนให้ทำตลอดแล้วก็หลากหลายด้วย
ครับโชคดีครับผมโชคดีที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็หลากหลายแล้วก็เป็นรูปแบบที่เรายังไม่เคยเจอก็มี
อืม
ตื่นตัวตลอดเวลาครับ
อืมอ่ะขอเนี้ยถาม
บูมีบาดเจ็บบ้างไหม
บูบูไม่มีบาดเจ็บมีอะไรไหมเอฟเฟกต์
safety ดีครับ
อืม
จะไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยสำหรับผมอะไม่มีเลยเพราะผมจะห่างไกลมาก
safe ดี
<laughs> safe ดีครับ
ป้องกันสุด
safe ถ้าเราไม่มั่นใจในการเล่นเราก็จะชะลอไปก่อนแล้วก็จะ take ตัวเองไปก่อนเพราะบางทีมันพลาดมาแล้วมันจะ
ๆเออ
หนึ่งมันเสียเวลากองสองเลยที่สำคัญเนี่ยมันบาดเจ็บกันได้ง่ายเป็นละครแอคชั่นไม่ว่าจะเป็นระเบิดเป็นการบู๊ตัวต่อตัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันโดนกันจริงๆมัน
อืม อืม
ก็น่าจะสาหัสอยู่อะไรเงี้ยเราก็
อืม
safe ทั้งเรา safe ทั้งคู่ที่เล่นกับเราด้วยครับ
แต่ว่าเราไม่ได้คิดจะใช้แบบ stand-in หรือคนมาเล่นแทนขอเล่นเองหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้อง safe
ขอเล่นเองครับเพราะมันไม่ได้ยากเพราะเราก็ มีผ่านมาแล้วในเรื่องของ
อืม
ละครบู๊สองเรื่องอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจในเรื่องของ
อืม
ทิศทางของการบู๊ว่ามันเป็นแบบไหนแบบไหนครับ
อืม
เรียกว่าไร้รอยขีดข่วน ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเนาะตามร่างกายเช็คได้
ไม่มีครับไม่มีนอกจากขีดข่วนตัวเองนอกจากพลาดเองฮะ
อ้าว อืมเอออ่ะก่อนเนี้ยถามกับน้องมุกตะกี้แบบพี่ให้ดูแล้วแหละเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเวลาสัมภาษณ์น้องมุกก็แบบว่าเออพูดถึงเข้มน้อยไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเนี้ยพยายามแบบ
ครับ ครับ ฮะ จริงๆเขามีเรื่องยุ่งในส่วนตัวของเขาเยอะมากครับผมในเรื่องของละครในเรื่องของการทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวเขามีเรื่องค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆคือเราก็เจอกันในกองถ่ายเราก็ตั้งใจทำงานกัน คือมันไม่แปลกเขามีเรื่องคิดเข้ามาเยอะครับ
เออพอนอกจากนี้เราไม่ได้มีโอกาสได้คุยหรือได้เจอเลยเหรอเข้มนอกจากในกองมันมีไหม
จริงๆก็มีตามงานต่างๆก็มีเจอครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอเพราะว่าเราต้องรักษาระยะห่างครับผม
อืม
รักษาระยะห่างด้วย
พอเราเห็นคอมเมนต์ที่แฟนแฟนคลับมาเข้ามาคอมเมนต์แบบในทางมุกอะไรเนี้ยรู้สึกไงอะว่าแบบเออ
ครับ จริงๆเป็นห่วงครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ตัวมุกด้วยจะดีกว่าให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมและชื่นชอบอย่างที่มุกบอกว่าทุกคนติดตามเรามาเนี่ยมาจากละคร ทุกคนชื่นชอบแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนชื่นชอบในทุกๆผลงานของเราเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคู่ของผมเองหรือว่าคู่ของมุกที่เล่นด้วยไม่อยากให้แบบ ไปในทิศทางเดียวอยากให้ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ในทุกๆเรื่องที่เราได้รับเลือกเล่นอย่างเงี้ยครับเพื่อ
อืม อืม
ผมกลัวว่าทั้งตัวมุกและตัวเราจะอึดอัดไปมากกว่านี้อะไรเงี้ย
หลายคนก็แบบมาทางเทคะแนนสงสารให้เรา
ครับขอบคุณครับ
ว่าแบบ เออ
ขอบคุณครับจริงๆก็ขอบคุณเลยครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อืม อืมแต่ก็ยืนยันคู่เราก็คือยังฟินจิ้นอะไรกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้ติดตามผลงานเนาะ
ครับ ติดตามในผลงานเลยครับผมในผลงานจะ สนุกอยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ในรูปแบบของการทำงานด้วยครับ
อืมไม่ห่างกันยืนยัน
ครับ
ห่างไหม
ทำงานด้วยกันเรื่อยๆครับ
ไม่อยากได้ว่าห่างหรือไม่ห่าง จะพลาดได้จะพลาดหัวได้
ฮะ <laughs> ไม่ห่างไม่ห่างก็ยังทำงานกันเหมือนเดิมเป็นปกติครับผม
อ่า
อ่าแล้วอย่างโฮมสเตย์ของน้องล่ะ
ปกติครับ
เออ
ที่เขาบอกชวนเราไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วบอกว่าอยากจะชวนไป
ครับ
อยากชวนไปอีก
อีก
ฮิปโปคิดถึงฮิปโปเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรดีขึ้นก็เดี๋ยววางแผนกันอีกที
อืม เออก็คือไปแล้วเรารู้สึก happy ใช่ไหมบ้านในหมงอะไรอย่างเงี้ยมัน
อุ้ยอากาศดีพี่เพราะว่า
อากาศดีเนาะธรรมชาติ
รีสอร์ทของมุกเนี่ย มันติดแม่น้ำแล้วมันไหลผ่านแล้วเย็นตลอดเวลาข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยงามครับสวยงาม
อืม ก็อยากไปเจอครอบครัวอะไรของน้องด้วย
มีโอกาสเดี๋ยวจะลงไปเยี่ยมครับเพราะว่าช่วงปีใหม่ก็ยังไม่ได้ สวัสดีปีใหม่เลย
เออในทางกลับกันบ้านเราบ้านถ้ำนาคาอะไรอย่างเงี้ยยังจะมี
ครับ ฮะ
plan อยู่ไหมเข้มหรือ
ตอนนี้ด้วยความที่ถ้ำนาคาเนี่ยก็มีปรับปรุงอะไรหลายๆส่วนเพื่อที่จะให้คนที่เดินทางไปได้ขึ้นไป บนภูเขาหรือว่าไปในถ้ำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่ามีช่วงจังหวะไหนที่ว่าง พี่หนิงว่างทุกคนว่างทีมงานว่างอยากจะไปทำบุญที่บ้านผมก็เดี๋ยววางแผนกันเดี๋ยวรีบแจ้งเรื่อยๆครับ
อืมแต่เราก็มี plan อยากจะชวนแบบน้องน้องมุกไปด้วยอยู่แล้วถ้าไปอะไรเงี้ยไปกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเพื่อน
ไปเป็นแก๊งสนุกครับไปเป็นแก๊งสนุก
อืม โอเคไหม โอเค